tv pool live ช่วง Talk of the Town
สนับสนุนโดย
แป้งมิสทีน Number One เพอร์โก
สบู่ไหมทองสูตรมังคุด สเปรย์น้ำหอมปรับอากาศคิงสเตลล่านาโนแอคทีฟ รองเท้าโมโนโบ น้ำยาปรับผ้านุ่ม Fresh and Soft
ส่งรุ่นรับกับเอสเปรสโซ่ปี สอง ลุ้นเที่ยว Universal สิงคโปร์ Meet and Greet กับปอทฤษฎีและของรางวัลกว่า เจ็ดแสน บาทค่ะ
เพียงส่งซองเปล่าลูกอมกาแฟสอดไส้เอสเปรสโซ่นะคะ เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์มาตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะหมดเขตสามสิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ไปเจาะประเด็นร้อนๆติดตามกันเลยค่ะ กับช่วง Talk of the Town ค่ะ
คอนเวิร์ตเปิดคนละทางอีกคู่แล้วล่ะค่ะ ก็คู่ของสาวหมวยสุดฮอตไดไดอาน่าจงจินตนาการ และหนุ่มก๊อฟทิติพันธ์เกยานนท์ค่ะ
ตั้งแต่ครั้งที่แล้วก็บอกแล้วว่าเขาก็อยากให้เคลียร์ตัวเอง เขาคงปวดหัวกับหนูมากค่ะ แล้วคนรอบข้างเขาก็มีคำถามเกิดขึ้นเยอะ
เรื่องข่าวของเขาเองมันเป็น factor factor หนึ่ง
ก็ต้องเข้าใจความรู้สึกเขาว่าเขาอยู่ตรงนี้เขาก็คงลำบากใจ เราลำบากใจแค่ไหนคนที่เราแคร์ก็คงจะลำบากใจมากกว่า
การทำงานก็ไม่เคยห้ามว่าต้องไม่ทำงานหรือว่าต้องเลือกใครหรืออะไรก็อยากให้เขาว่าโอเค สิ่งที่สำคัญคืออะไรแล้วก็ทำตามสิ่งสิ่งนั้นที่เขาคิดว่ามันสำคัญ
ไม่อยากคิดอะไรมากก็ก็ใช้ชีวิตไป
เป็นคู่ที่ไม่เคยเปิดตัวว่าคบหาดูใจกันตั้งแต่ต้น และถึงตอนนี้ก็ทำเอางงแตกเมื่อสาวไดเกิดน้ำตาคลอพร้อมเสียงสั่นเครือว่าได้เลิกลากับหนุ่มก๊อฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
ช่วงแรกๆก็ทุกคนก็หาว่าหนูไม่ชัดเจน พอหนูบอกว่าโอเคเป็นคนรักคนก็หาว่าหนูหลอกใช้
มาถึงจุดนี้มันมันเลยตรงที่ว่าอยากจะเป็นอะไรไม่เป็นอะไรแล้วครับเพราะการที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมันก็มันก็เหมือนเป็นแฟนกันอยู่แล้วอะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีสถานะที่ทั้งสองคนพูดพร้อมกัน
ก็ถ้าเกิดสำหรับหนูถ้าไม่ใช่ก็เลิกค่ะ ก็ไม่รู้จะเสียเวลาหรือทรมานตัวเองทำไม แต่ว่าก่อนจะคบก็คือต้องศึกษากันมาพอสมควรแล้วเหมือนกัน
เขาคงไม่สะดวกใจที่จะคุยมากกว่าค่ะ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่ายังไงข่าวมันก็ออกมาเยอะอะค่ะ ก็เขาตื่นมาทุกเช้าก็ต้องตอบคำถาม
กับเพื่อนสนิทหรืออะไรก็ตามเวลาที่เขาอยู่ใกล้ๆเราสองคนเขาจะเห็นอีกอย่างหนึ่งแต่พอมันมีเรื่องเล่าหรือเรื่องอะไรมันเป็นอีกมุมมองหนึ่งเขาก็แค่เหมือนงงๆว่าเอ๊ะอะไรมันเป็นอะไรยังไงกันแน่
จริงๆผมว่าทั้งสองคนก็คงไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นหรอกมันคงต้องมีเหตุจำเป็นบางอย่างอะหรือมันก็ต้องแบบว่าจุดอะไรบางจุดที่เขาไม่ตรงกันอะไรเงี้ย
กำลังใจให้ก็แล้วกันนะคะ ทุกปัญหามีทางออก แล้ววันหนึ่งก็จะผ่านมันไปได้ค่ะ
เพราะงานนี้ด้านหนุ่มก๊อฟขอประกาศ say goodbye สาวไดก่อน โดยให้เหตุผลว่าเครียดเหลือเกิน ที่สาวเจ้ามีข่าวเช้ารายวัน เกี่ยวกับเรื่องไม่กินเส้นกันนั่นเองล่ะค่ะ
พอมีข่าวออกมาคือเราห้ามความคิดคนอื่นเยอะแยะไม่ได้อะค่ะ คือตัวเขาเองเขาก็รู้ว่ามันเป็นอะไรแต่ว่าคนรอบข้างเขาอะค่ะ
ครอบครัวเพื่อนๆเขาก็เป็นห่วงเรามันก็เป็นก็เป็นเรื่องธรรมดามันแต่พอไดอาน่ารู้เรื่องนี้เขาก็เลยอาจจะเครียด
ตัวไดกับกอล์ฟนี่ไงก็ไปด้วยกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าด้วยไลฟ์สไตล์ด้วยมุมคิดด้วยวัยนะคะ ตัวไดเองนี่เขาเป็นผู้ใหญ่มากใหม่ผู้ใหญ่เกินกว่าอายุด้วย แต่ว่ากอล์ฟนี่เขายังเด็กอยู่ค่ะ
เลือกที่จะหยุดก่อนกัน
เขา
ก็น่าจะเป็นเขาอะ
ส่วนส่วนตัวเราเนี่ยเราเราก็รู้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกเราไม่ได้อยู่บนเกาะเกาะหนึ่งนะฮะมันก็เราอยู่ในโลกแห่งความจริงมันมีหลาย ๆ อย่างที่เข้ามาในชีวิตเรา
เป็นกำลังใจให้พี่เขาแล้วกัน ถ้าเกิดว่าตอนนี้พี่เขามีปัญหาอะไรอยู่ น่ารักน่ารักอย่างพี่ไดไม่น่าจะเศร้านานหรอกค่ะ
ถึงแม้เลิกลากันไป แต่ความรู้สึกดีๆ ยังอยู่ เจอหน้ายังยิ้มให้กันได้ น่าจะยังดีกว่าคนไม่เหลือเยื่อใยนะคะไดยังไงก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
วันนี้การอัปเดตข่าวฮอตก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วละค่ะ พรุ่งนี้กลับมาเช็คอุณหภูมิความฮอตกับคนบันเทิงกันได้ต่อสองทุ่มห้านาทีค่ะ
ไม่ว่าใครทำอะไรที่ไหนนะคะ tv pool live ค่ะ จะไปตามมาคำตอบมาเคลียร์คุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดูแลสถาน แอล จี Plus ค่ะ เครื่องสำอาง บี เอส ซี ปนัดดาค่ะ กาแฟดีทอตาคิวไบรท์ค่ะ
จี เอส แบตเตอรี่ธุรกิจขายตรง Neo Life และผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร โอมินาคอลลาเจนค่ะ
สำหรับข้อคิดดีๆในวันนี้นะคะ ถ้าเราอยากเป็นคนที่โชคดีที่สุด เราต้องรู้จักยินดีในสิ่งที่เราได้ และจงพอใจในสิ่งที่เรามีค่ะ
ประเทศไทยให้อะไรกับเรามากมายนะคะ รักและสามัคคีกันไว้ ส่วนวันนี้เราสองสาวต้องลาไปแล้วละค่ะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
T V Pool Live.